สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม ทุกๆคนนะคะ วันนี้ขอโพสต์รัวๆสอง อี พี นะคะ เพื่อทำความเข้าใจในบทเรียนได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเรื่องการเรียนนะคะ คำภาษาต่างประเทศนั้นมันมีหลายภาษา ครูจะทยอยทำ อี พี ละภาษานะคะ เพื่อจะได้ไม่ใช้เวลามาก แล้วนักเรียนก็จะได้ไม่เบื่อด้วย โอเคนะคะ อ่ะ ฟังไปกับกีตาร์เบาๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะ กับครูมาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูโพสต์รัวๆเลยนะนะ อี พี ที่สองก็คือคำยืมภาษาต่างประเทศด้วยค่ะ อี พี สองก็คือคำยืมภาษาอังกฤษค่ะ นะคะ อันแรกเลยนะ ภาษาอังกฤษจ้ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนเน้นนิดนึงเนาะ เน้นนิดนึงนะคะ ว่าทุกคนต้องอธิบายลักษณะของภาษาต่างประเทศได้ แล้วก็ต้องจำแนกแล้วก็ใช้คำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยได้ และเห็นความสำคัญ โอเคนะ เราต้องเน้นย้ำนะคะว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรนะ โอเคค่ะ ขอบคุณสื่อสวยๆอีกแล้วจ้า จากเพจรักภาษาไทยนะจ๊ะ แล้วก็ห้องเรียนภาษาไทยด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อ่ะ มาดูกันค่ะนักเรียน คำยืมภาษาอังกฤษไม่ยากเลย เราเรียนทับศัพท์ ศัพท์บัญญัติไปแล้วใช่ไหมเมื่อหน่วยที่แล้วนะคะ ทีนี้มันดูง่ายๆเลย ภาษาอังกฤษ หลักของการสังเกตว่าเป็นคำภาษามาจากภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้ว่าไปตามตำรานะนะ เดี๋ยวจะมีบอกว่า เอ้ย มันดูแค่ตรงนี้แหละ ก็รู้เลยว่าเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษ อ่ะ อันดับแรก คำภาษาอังกฤษสังเกตได้ง่ายค่ะ เป็นคำหลายพยางค์ นะ เป็นคำหลายพยางค์เห็นไหมคะ ไวโอลิน อิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยี แบตเตอรี่ คอมพิวเตอร์ สังเกตว่าคำเหล่านี้เป็นอะไรหมดเลยนักเรียน เป็นอะไรคะ ทับอะไรเอ่ย ทับศัพท์ค่ะครู เออ เป็นคำทับศัพท์หมดเลย รู้เลยว่าเป็นคำภาษาอังกฤษ อ่ะ พอพานสิคะ ศัพท์ มือ ทอทหารกลัน อ่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปไวยากรณ์ก็คือตามเลยค่ะ sorry เสียใจก็เสียใจตามนั้นตามไวยากรณ์ของเขานะคะ ต่อค่ะ มีเสียงพยัญชนะที่ไม่มีในระบบเสียงภาษาไทยก็คือควบกล้ำนี่แหละค่ะ แต่ควบกล้ำนักเรียนเรารู้ว่าควบกล้ำของเรานั้นต้องอ่านออกเสียงพร้อมกันใช่ไหม แต่สังเกตตัวนี้สิเห็นไหมทอรอ เขาอ่านออกเสียงเป็นทรอนเลยนะคะ ไม่ใช่ออกเสียงซอเหมือนไทยเรานะอ่ะแต่ไทยเราไม่ค่อยมีนะ บรอ นะคะบรดรฟลฟรซึ่งไทยเราไม่นิยมใช้แต่ภาษาอังกฤษที่เรายืมมาจะต้องมีอะไรคะนักเรียน train ซึ่งถ้าเป็นคำไทยอ่านต้องเป็นอะไรเซนทอรอออกเสียงเป็นซอซึ่งไม่ใช่เนาะโอเค block free สังเกตไหมสามคำนี้ก็เป็นอะไรเหมือนกันทับศัพท์หมดเลยนะคะอ่ะต่อไปมีเสียงสะกดที่ไม่มีในระบบเสียงในภาษาไทยนี่ไงคะนักเรียน glue capsule gas tennis ออกเสียง tennis อ่ะเถียงทับศัพท์ไม่เสร็จก่อนสังเกตเลยเป็นทับศัพท์ทั้งสิ้นเลยใช่ไหมเอออ่ะต่อจ้า การทับศัพท์โดยการถ่ายเสียงและถอดตัวอักษรจากภาษาเดิมเป็นภาษาไทยให้เสียงใกล้เคียงกับภาษาเดิมมากที่สุดเห็นไหมนี่ไงคะถ้าจะสังเกตว่าเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษหรือเปล่าดูตรงนี้เลยว่าเป็นคำทับศัพท์ไหมใช่ไหมเออเนี่ยเกมนะ G A A M E เกมกอล์ฟกอลฟอเห็นไหมคะตัว G คือกอไก่ O O เป็นสระใช่ไหม L ลอลิงเห็นไหมลอลิง F for fun เห็นไหมคะถอดมาจากเขาเลยนะการ์ตูนนะคะนักเรียนดังนั้นจะใช้อะไรเลยทับศัพท์ดูรู้เลยว่าเป็นคำมาจากภาษาอังกฤษเนี่ยสังเกตแบบเนี้ยอ่ะหรือบัญญัติศัพท์แต่บัญญัติศัพท์เนี่ยเราก็เอามาจากอะไรคะคิดหาคำมาประกอบใช่ไหมนักเรียนมันมีบัญญัติศัพท์มาอยู่สามอย่างเนี่ยใช่ไหมคะน้ำแข็งแห้งไดไอซ์ใช่ป่ะเอออันนี้คือเอาความหมายตรงกับความหมายเดิมนะคะอีกอันอีกอันสร้างคำใหม่ที่เป็นบาลีสันสกฤตก็กิจกรรมใช่ไหม activity เนี่ยค่ะนะซีไม่สามารถแล้วก็ทับศัพท์ไปเลยนะคะโบนัสครีมก็คือทับศัพท์เขียนตามรูปคำศัพท์เข้าไปเลยสังเกตง่ายๆแค่นั้นแหละว่าเป็นคำภาษาอังกฤษหรือเปล่าก็ดูจากทับศัพท์นั่นแหละค่ะอ่ะสรุปหลักสังเกตคำไทยแท้เอ้ยไม่ใช่คำไทยแท้นักเรียนภาษาอังกฤษอันนี้โทษทีครูไม่ได้แก้เอออันนี้ต้องเป็นอังกฤษตัวด้วยนะคะอ้าวอังกฤษจ้าอังกฤษดูจากอะไรนักเรียนนึกถึงอันนี้เข้าไว้ตัวอย่างคำต่างๆนี่เป็นใช้เรียกชื่อกีฬาไหมกอล์ฟแบดมินตันบิลเลียดสนุกเกอร์ไงสกีสเก็ตเป็นคำศัพท์ทางวิชาการไงกลูโคสแกรนิตไทเทเนียมเลนออกไซด์เบนซินแบคทีเรีย เรียกชื่ออาหารผลไม้นะ คุกกี้ กาแฟ เค้ก ช็อกโกแลต แซนด์วิช สตรอเบอรี่ นะ ใช้เป็นคำกริยาบางคำ เช่น ช้อปปิ้ง ซีเรียส survey ปั๊ม from fair clear cent นะ เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใช้ทับศัพท์ด้านอื่นๆนะ ซีรีส์ ซูเปอร์ เคาท์ดาวน์ ล็อก นะคะ ก๊อปปี้ ใช้เป็นคำศัพท์ด้านเทคโนโลยีนะคะ อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ เฟซบุ๊ก แชท ไลน์ เว็บไซต์ นะคะ เบราว์เซอร์ โปรไฟล์ ดิจิทัล นะคะ เป็นใช้ของใช้ คัตเตอร์ คลิป ชอล์ก โซฟา ฟิล เน็กไท นะคะ แล้วก็เลือกเครื่องดนตรีต่างๆ สังเกตเลยพวกนี้เป็นคำอะไรหมดเลยนักเรียน ตอบพร้อมๆกัน ใช้หลักของการทับอะไรหมดเลย ทับศัพท์นะ สังเกตแค่นี้เองว่าเป็นคำภาษาอังกฤษมาจากภาษาอังกฤษหรือไม่ นะ โอเค เข้าใจนะ ภาษาอังกฤษไม่ยากนะคะ สังเกตคำภาษาอังกฤษไม่ยาก ดูจากตัวอย่างคำนี้ก็โอ้ รู้แล้วสบายบื้อนะคะ อ่ะ โอเค ขอให้ทุกคนตั้งใจนะคะ ครูบอกแล้วว่าพยายามทำคลิปให้สั้น นะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่เบื่อเนาะ เพราะว่ามันหลายภาษานะคะ หรือไปดูในหนังสือเล่มนี้ประกอบนะ หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย โอเคค่ะ เจอกัน อี พี สาม อี พี สอง จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ